ทินกรเผยเหตุผลบอกผู้ตัดสินว่าไม่โดน จังหวะจุดโทษเกมเจอสุโขทัย แนวรับทัพจงอางผยอง ยอมรับต้องรีบบอกผู้ตัดสินในจังหวะเป่าให้จุดโทษในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ว่าไม่ได้โดนทำฟาวล์เพราะหวั่นโดนใบเหลืองฐานพุ่งล้ม ทินกร อสุรินทร์กองหลังของขอนแก่นยูไนเต็ด เปิดใจหลังเกมถึงจังหวะโดนจุดโทษในนัดเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี สองต่อหนึ่ง ในศึกลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเจ็ด ในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ทินกร อสุรินทร์ล้มลงในเขตโทษ ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษ ก่อนเจ้าตัวจะรีบลุกขึ้นมา บอกผู้ตัดสินว่าไม่ได้โดนสกัด สุดท้ายมีการเช็ค วี เอ อาร์ ในจังหวะดังกล่าว และยกเลิกจุดโทษไป โดยแข้งวัย สามสิบสอง ปีที่เผยว่า จังหวะดังกล่าว เดิมตั้งใจให้คู่แข่งเตะโดนเหมือนกัน เพื่อเอาจุดโทษ แต่พอล้มลง โดยรู้ว่าไม่ได้มีการปะทะ ก็เลยรีบบอกผู้ตัดสิน แต่ผู้ตัดสินก็บอกว่าให้ทำตามขั้นตอน โดยการเช็ค วี เอ อาร์ สุดท้ายก็ยกเลิกจุดโทษ ตอนนั้นที่ต้องรีบบอกผู้ตัดสิน พอมองว่ามี วี เอ อาร์ ด้วย หากเช็คแล้วเป็นการพุ่งล้ม ก็เสี่ยงโดนใบเหลืองได้ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกลีโว่ไทยลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบแปด ของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดจะออกไปเยือนลำปาง เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง เวลา สิบเก้านาฬิกา บิ๊กบอลสสิทธิ์แจ้งสาเหตุกลับมาเป็นผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี ศศิสิงโตทองเผยเหตุผลที่คัมแบ็กผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี หลังรับผิดชอบเหตุการณ์วรวุฒิสุขุนาเมาขับรถชนคนเสียชีวิต หลังจากที่วรวุฒิสุขุนา อดีตนายทวารชลบุรี เอฟ ซี ที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุเมาแล้วขับรถชนคนตาย ซึ่งปัจจุบันคดีความยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลขณะที่บิ๊กบอล ศศิสิงโตทอง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี เพื่อรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ที่ดูแลนักเตะในทีมได้ไม่ดีพอ ก็ได้มีชื่อขึ้นสนามในการเป็นผู้จัดการทีม วีคเดียวกับที่วรวุฒิสุขุนาได้ลงเล่นให้กับพัทยาดอลฟิน ล่าสุด บิ๊กบอลได้ตอบคำถาม กรณีกลับมาเป็นผู้จัดการทีม ทาง YouTube ชลบุรี เอฟ ซี ว่า ถ้าถามผมต้องขอบคุณแฟนบอลชลบุรีทุกคนต้องใช้คำว่าทุกคนจริงๆ ที่ส่งกำลังใจ ทั้งโลกโซเชียล และช่องทางส่วนตัว เวลาเจอหน้าที่สนาม ทุกคนมีคำถามเมื่อไหร่จะกลับมา ขอบคุณทุกคนจริงๆ ทุกคำถามเป็นกำลังใจให้ คำถามทุกคำถามทำให้ผมอยากกลับมา สุดท้ายต้องขอบคุณประธานสโมสรวิทยาคุณปื้ม เป็นคนบอกผมเองให้กลับมา เขามองแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้เรื่องจริงทุกอย่างแล้ว อยากให้กลับมาทำงานร่วมกับเด็ก กับสตาฟโค้ชอีกครั้ง สำหรับนัดต่อไปของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เตรียมเปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบแปดนาฬิกา